ทำให้มันดีเท่าที่สุดเท่าที่จะดีได้เลย เอาตัวนี้เป็นเครื่องวัดเลย ดีขนาดไหน ดี ที่จะเอาหลักการสอนของพระพุทธเจ้ามาเพื่อปฏิบัตินั่นแหละโสสุดลงที่นั่นมันก็ได้ แต่ถ้าไม่โสสุดว้าเจ้ามันก็ไม่ยอมหรอกใจเปรตใจผีของลูกนั่น ใจเนี่ยมันไม่ไปทางดีหรอก ใจมันหาทางที่จะไปในทางที่เลว ถ้าใจมันนึกตึกตองในทางด้านดี คงทรงมรรคทรงผลหมดทั่วสามแดนโลกธาตุ อันนี้ใจมันไปทางด้านที่เลวตลอดตลอดเห็นคนอื่นได้ดีก็เกิดอิจฉาริษยา เห็นคนอื่นสวยกว่าก็หมั่นไส้ เห็นคนอื่นได้ดีได้ดีถูกยกย่องแต่ละเถิดไม่พึงพอใจละนั่นมันก็หากเป็นของมันภายในลึกๆนั่น ผู้ที่จะแท้ต้องสรรเสริญทุการร่วมกันโอ้ยพ่อยังไม่เห็น มันก็มีลึกๆภายในแม้พูดได้ก็แต่ปากแต่ใจมันไม่ยอมรับเพราะว่าการพัฒนาใจการสอนใจยังไม่ถึงเป้าหมาย ถ้าถึงเป้าหมายแล้วเข้าสู่ทางเข้าสู่โสดาบัน โน้นสอนได้อย่างสมบูรณ์ลูกนั่นเห็นคนอื่นได้ดีสาธุด้วยเห็นคนอื่นสวยสาธุด้วย นั่น โสดาบันนี้จะไม่มีทิฏฐิมานะตัวนั้น ไม่มีคำว่า ไปประพฤติร้ายคนนั้นคนนี้เพราะศีลห้าสมบูรณ์บริบูรณ์ จะรักษาหรือไม่รักษาศีลก็เป็นตัวรักษาเราอย่างสมบูรณ์นั่นเรียกว่าโสดาบัน ตอนแรกเรารักษาศีล เมื่อเข้าสู่ภูมิธรรมโสดาบันศีลเป็นตัวรักษา คือคุณงามความดีเป็นตัวรักษา อันนี้พูดให้ดูกันหลานฟังอย่างนี้ถ้าใจมันไม่พัฒนามันก็เป็นอย่างนี้ต่อไปต่อไปยุ่งเหยิงวุ่นวาย มีครูบาอาจารย์สอนในทางด้านที่ดี แต่ว่าใจตัวนั้นไม่ยอมรับเพราะเชื้อมาตั้งแต่อดีตไม่ดี มันก็จะทำความชั่วต่อไป คือไม่ยอมรับในสิ่งที่ดี แต่ถ้าเชื้อมันดีมา มากแล้ว ปัจจุบันจะทำชั่วไม่ได้ เกลียดความชั่ว เหมือนพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนะ นั่นพระพุทธเจ้าเกลียดความชั่ว คำว่าชั่วไม่อยากได้ยินและไม่กระทำเห็นไหมล่ะพระเทวทัต ยิงหงส์ ตกลงมา สิทธัตถะสมัยที่เป็นเด็กเห็น หาวิธีที่จะรักษาหงส์ตัวนั้น ก็ถอดไอ้ลูกศรออกแล้วก็ เอาหา ไอ้พืชที่มัน มี ลักษณะที่เย็นมาอุดรูแผลเพื่อห้ามเลือด ถูกเถียงกันจนถึงขึ้นลงขึ้นศาลระหว่างพระเทวทัต กับ สิทธัตถะกุมาร แต่ผลสุดท้าย ก็แพ้ สิทธัตถกุมารก็เลยชนะพระเทวทัตก็เลยจองล้างจองผลาญตั้งแต่นู่น ตั้งแต่เป็นเด็กนู่น นั่นก็เพราะความชั่วไม่อยากจะทำ เพราะมันดีแล้วมาตั้งแต่ หลายภพหลายชาติไม่ใช่ว่าดีตั้งแต่เกิดเพียงชาตินี้ไงดีมาแล้วตั้งแต่หลายภพหลายชาติและดีช่วงปฏิสนธิ นั่น จนโลกธาตุหวั่นไหวเมื่อเกิดมาแล้ว คุณงามความดีก็สว่างไสวออกมาดีนั่นก็ว่าดีมาหลายภพหลายชาติดีสุดๆมาแล้วจนไม่คิดที่จะทำชั่ว เรื่องความชั่วนี้ไม่อยากจะทำ ไม่อยากได้ยินด้วยนั่นลูกนั่นคือดีสุดมาแล้วนั่นแต่พวกเรากำลังพัฒนาจิตใจอยู่ ถ้าเราไม่ตั้งใจพัฒนามันก็ไม่ได้ ถ้าไม่ตั้งใจสอนใจตัวเองมันก็ไม่ได้นะลูกนะมันก็อยู่อย่างนี้ต่อไปอยู่อย่างนี้ต่อไป ไม่มีใครสอนลูกได้ นอกจากลูกจะสอนตัวเอง การทะเยอทะยานอยากมันก็เป็นวิสัยของสัตว์โลกเป็นของธรรมดาไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่ สมควรที่จะสอนใจของตัวเองให้รู้จักคำว่าความพอดี อยากก็อยากให้พอดี ไม่ใช่ว่าอยากเกินความ รู้สึกนึกคิด หรือฐานะ หมายถึงความรู้สึกนึกคิดในฐานะ ไม่ใช่ความรู้สึกนึกคิดที่ต่างฐานะ ความรู้สึกนึกคิดที่ต่างฐานะหมายถึงมันไม่มีที่สิ้นสุด ถ้ามันไม่รู้พื้นเพของตัวเองถ้าจิตมันรู้จากพื้นเพของตัวเองว่าอยู่ในระดับนี้สมควรที่จะแสวงหาในระดับเดียวกันนี้ ก็อยู่ได้ แต่ว่านี่มันไม่ยอมที่ใช่ไหมล่ะ มันไม่ยอมเพราะจิตมันไม่พัฒนาตัวเอง โอ้ยสอนยากอย่างลูกนึงในพระพุทธเจ้าจึงยกย่องสรรเสริญผู้ที่สามารถสอนใจของตัวเองได้สอนจิตของตัวเองได้ ชนะใจของตัวเองได้ชนะจิตของตัวเองได้พระพุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญ ชนะศึกสงครามในไตรโลกธาตุ พระพุทธเจ้าไม่ยกย่องสรรเสริญยกย่องสรรเสริญผู้ที่ชนะใจชนะจิตของตัวเอง ใครล่ะจะกล้าจะอาจจะหาญ ก็คงจะมีแต่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก แค่นั้นนั่นกับพระอริยบุคคลชั้นต้นขึ้นไปคือโสดาบันขึ้นไปนะอาจหาญขึ้นไปแล้วเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงมรรคถึงผลขั้นสูงสุด โน่นลูกนั่นการกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในทุกขติไม่มีอีก ถ้าสุคติก็เป็นเหนือสุคติที่สูงสุดเป็นสุคติที่มีความสุขตลอดอนันตกาล นั่นแสวงหาได้ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าพวกเราต้องการแสวงหา แต่ถ้าไม่แสวงหามันก็ไม่ได้นะลูกนะเพราะธรรมะของพระพุทธเจ้านั่นเปรียบเสมือนทรัพย์สมบัติที่วางอยู่เฉยๆ ถ้าใครต้องการ ก็ไปตามลายแทง มีลายแทงที่จะให้ไปเอาทรัพย์สมบัติที่เป็นอริยทรัพย์ ไปตามไหนก็ไปตามทานศีลภาวนา นี่ทางตัวเนี้ยคือศีลสมาธิปัญญาทางเส้นนี้ไปให้มันได้ไม่ได้ไปทางอื่น มีศีลมีสมาธิใจมันก็ตั้งมั่น มีศีลก็คือการสร้างคุณงามความดีมีการทานเป็นต้นนั่น ผู้ที่มีศีลแล้วก็อยากจะทานอยากจะทำบุญทำกุศล ศีลสมาธิก็เป็นสมาธิตลอดตลอด สมาธิคือไม่ งอนแง่นคอนแกนไปไหนไม่วอกแวก ตั้งมั่นที่จะสร้างคุณงามความดีตลอดไม่หวั่นไหวเป็นอาจารย์ศรัทธานั่นเรียกว่า สมาธิตั้งมั่นปัญญา ตัวนี้หาได้ที่ใจของลูกเอง ปัญญาตัวนี้ถ้ามีสมาธิมันตั้งมั่นแล้วมันก็มีปัญญาอิงมาจากสมาธิตัวนี้ปัญญาเป็นปัญญาที่เฉลียวฉลาดปราดเปรื่องที่สุด สามารถที่จะนำพาให้พวกเราอยู่อย่างผาสุกเย็นใจ แม้ตายแล้วก็เข้าสู่สุคติภูมิต่อไปแค่นี้ลูกนะขออนุโมทนาด้วยสาธุ